เขาไม่ยอมเดี่ยวกับเราหรอกไอโอมอ่ะเขาเขินเขาขี้เขิน
พร้อมอยู่แล้ว ไม่มีเขินอยู่แล้วก็เพิ่งว่า
ไม่พี่นี่เขาอยู่ในอัลบั้มด้วย
มา
ใช่ใช่
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจครับนี่เพื่อนผมเจ
สวัสดีค่ะ
เอาแล้วคราวที่แล้วมาไลฟ์ไม่เอามาเข้าไลฟ์ด้วย
โซโนโฟ อ๋อเขาวที่แล้วเอ่อ
เขาเขินนะครับ
นี่ไม่ว่างไม่ว่าง
เอ๊ะเราเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยกักเพื่อนหรือเปล่าโอมาดีๆเราจะดังแล้วเรากักเพื่อนหรือเปล่า
มีบ้างพี่
<laughs> นี่เขาเพิ่งมาเขาเพิ่งมาหมีไลฟ์กู
ใช่จำได้
เอ้ยน่ารักสุดๆตลกชิบหาย
ใช่
ไปแกล้งอะไรน้องเปล่า
สนุกมากพี่สนุกมาก
ไม่ได้แกล้งเลยแต่ว่าชาวเน็ตกูปั่นอยู่แล้ว
ยังไงยังไงอย่างเช่น
คอมเมนต์คอมเมนต์ลั่นตลอดเวลาอยู่แล้ว
อย่างเช่น
มีแบบน้องโทรเข้ามาแบบปรึกษาอะไรเงี้ยดีเหมือนกันนะโอมันให้มันให้ข้อคิดดีนะ
ใช่ มีมีหลายมูดเลย
อ๋อเหรอเหรอ
ใช่สายแรกมาก็แบบเครียดก่อนเลย
เครียดเลย
ว่า
ดราม่าคือแบบ
เหมือนแม่เขาใช่แม่เขาเสียเลยสักอย่าง
อ่าใช่แบบว่ามีปัญหาชีวิตอะไรอย่างเงี้ยพี่เราก็แบบเออให้แบบ
เออเออเออ เขาคิดดี
แง่คิดเขาเผื่อเขาจะแบบไปคิดอะไรได้ก็ก็ดูเขาก็ยิ้มดีนะน่าจะ
ไม่เพราะว่าโอมมันถือว่าจริงๆมันเป็น
น่าจะมีความสุข
young success นะ
ๆใช่
มันแบบมันจะมันแบบ
อ่า
success ตั้งแต่เด็กนะ
ปีนี้โอมอายุเท่าไหร่ครับ
อ่ายี่สิบสี่ครับพี่เข้ายี่สิบห้า
เย็ดโด
หุยพลอยเจอโอมตั้งแต่อายุเท่าไหร่วะ
ไม่เมื่อก่อนผมเห็นคุณอยู่ตัวติดกันตลอดเลยนะ
อ๋อจำได้แล้วใช่เพราะว่าพลอยอะเจอ
แก๊งไอ้ไดมอนด์กันแก๊งนั้นไง
พลอยเจอโอมอะประมาณโอมกำลังสิบเก้ากำลัง turn ยี่สิบ
อ่
ใช่
อ๋อพอพล
า
ใช่เพราะว่า
อยไปเล่นเอ็มวี
ใช่แล้วก็พลอยเจอเขาประมาณอายุประมาณเท่านั้นแหละ
ที่ไดมอนด์มาแล้วมาหลับในรายการไง
เออมันมาหลับนี่ไงที่วันนั้นตอนครั้งนู้นนะที่มาที่มาพร้อมกันสี่คนอะ
ที่มันมานอนหลับอยู่ข้างหลังไง
อ่า
มากับไอพีทไงมากับไอพีทไง
มีพีกับ
already dead
เอ อ
Already Dead ใช่
หลับค่ะ
Lemon
ไดมอนด์คุยคุยอยู่แป๊บนึงอยู่ดีมันสงบแล้วมันก็ไปหลับกูเฮ้ย
ไอ้เหี้ยหลับได้ไงวะ
รายการหัวเราะกันที่ถ่ายแต่มึงหลับได้ไงวะงง
เฮ้ยเราเพื่อนชื่ออะไรเขายังไม่ได้แนะนำตัวเลย
เขาแนะนำแล้วค่ะคุณไม่ฟัง
<laughs> ไอเจ
เจครับ
เจ
เจ
โซโนโฟครับผม
โซโนโฟครับ
โซโนโฟ
โซโนโฟ
อ่า
โซโนโฟนี่คือ เอ เคเอ เหรอ
ใช่ครับพี่
มาจากอะไรอ่ะ
ผมเป็นคนตั้งให้เขา
แปล
มัน
แปล
แต่
ว่า
มัน
ว่า
มันแบบมันไม่ได้อ่านว่าโซโนโฟมันอ่านอีกทีมันอ่านว่า
จริง
son of O ครับลูกแม่โอ
ลูกแม่โอ
อ๋
Son of O
ๆอ่า
อ
<laughs> ง่ายๆคือเมื่อก่อนชอบล้อชื่อพ่อแม่กัน
อ่า
อ่าแต่ว่าที่ผมตั้งชื่อนี้ให้เพราะว่าแบบเขาอยู่กับแม่สองคนไง
อ่า
ผมจะไปเที่ยวห้องเขาบ่อยก็คือ
แล้วแม่ชื่อโอ
ใช่
เอ อ
Son of O
โอ
Son of
ไปเลย
ฟิเลียคุณแม่โอฟิเลีย
O
โอมีเลียไปอีก
อ๋อ Son of O อ่านโซโนโฟ
ใช่เพราะนี่ฟิเจเขาเป็นอ่าเป็นฟิลิปปินส์เลยพ่อแม่เป็นคนฟิลิปปินส์เลย
อ่
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
า
ใช่ครับ
อ่า
โหเท่ว่ะ
แต่คนฟิลิปปินส์เหมือนเขาเข้ามาเป็นศิลปินในเมืองไทยเยอะนะเหมือนแบบมาร้องเพลงตามผับแจ๊สตามอะไรร้องร้องดีแบบ
แล้วเสียงดีส
น้องดีแบบ
อืมใช่ใช่
ุดๆเอ
เพราะ
ดีแบบ
อ
เพราะอะไรอะอยากรู้จังเลยอะเพราะภาษาปะ
อาจจะเป็นเพราะแบบเป็นเมืองขึ้นมั้งครับก็เลยแบบว่าซึมซับ
อืมได้รับวัฒนธรรม
ได้รับวัฒนธรรมมาเยอะ
ตะวันตกมาเยอะก็ก็
แต่เด็ก
ใช่ไหม
อย่างเจก็มี sense เรื่องดนตรีแบบ
อ่า
สำหรับผมในประเทศไทยผมก็ถือว่าเขาเป็นแรปเปอร์ไทยที่แบบ top top ที่ผมชอบเลย
อ่า
อ่า
ไม่ได้อวยกันเองด้วย
อวยค่ะ
เออ
<laughs> เอาจริงๆที่ผมพูดจริงๆผมไม่ได้อวย
ไม่แล้วแล้วไป
เออไปรู้จักกันได้ไงวะ
รู้จักกันได้ไง
เจอเราเจอกันที่ท่าทองครับที่วัดท่าทองเลย
อ๋อเหรอ
เอ้า
ใช่
อ๋อเป็นเพื่อนกันแต่
อ๋อเหรอ
มหนึ่งมหนึ่ง
มัธยม
อ๋อ
ตั้งแต่เข้าไปมหนึ่งก็อยู่ห้องเดียวกันเลย
และไอตอนไอตอนยังไม่ได้นอนนี่คือเป็นเพื่อนกันแล้วแย
อ๋อ
อุ้ยหมายถึงว่าเพลงยังไม่ได้นอนเหรอพี่
่ดอ ไม่ไม่ใช่หมายถึงตอนที่ดูดแล้วไม่ได้อะไร ไม่เอาดิ
อ๋อตั้ง
เออโอ้แต่ก็
โอม
จากกัน
เป็นทางฮิปฮอปมาตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
แรกๆก็ยังยังไม่ฮิปฮอปจ๋าแต่ผมจะเขียนเพลงคนเดียวตั้งแต่มอต้นแล้วพี่
อ่า
แต่ว่าเจเนี่ยเขาจะมาสาย beatbox
อ๋อ
เขาจะ beatbox แล้ว
เขาเลยเป็นเพื่อนกันเลย
ไม่แล้วแล้วทำไมอยู่ดีถึงกลับมารวมกันอีกเพราะว่าอย่างตอนนั้นเราอยู่ใน Already Dead อยู่แล้วปะ
เจไม่ได้อยู่ใน
เจเจ
Already Dead ครับพี่เจก็คืออยู่แก๊งท่าทอง
อ่า
Already Dead นี่คือจะเป็นเพื่อนสมัยที่ผมเข้ามาในวงการแล้ว
คือคือ Already Dead อาจจะเป็นแบบว่าแก๊ง
อ่า
แก๊งฮิปฮอป
เพื่อนแก๊งเพื่อนที่แบบว่าทำงานด้วยกัน
อ่า เขามา
อืม
เพิ่งเริ่มทำ
มาเจอมาเจอกันในวงการแรป
เออ
แต่ว่าอย่างเจเนี่ยคือรู้จักกันตั้งแต่มหนึ่งตั้งแต่ม
อ่า อ่า
เป็นแบบเป็น
ต้นเลย
แกงเป็นแกงท่าทอง
แบบเพื่อนที่โรงเรียน
ใช่
แล้วแก๊งเป็นเป็นเป็นแก๊งแก๊งเพลงเหรอ
มีกี่คนมีกี่คนมีกี่คน
ตอนนี้คนที่ในในท่าทองในที่ทำงานกับผมประจำก็มีสามคนที่เหลือก็จะเป็นแบบปะปายก็เข้ามาส่วนใหญ่ก็มา hang out อยู่ด้วยกันทุกวันเลย
อ่าอ่าอ่า
แม่
อยู่
อ่า
ทำงานไอ้ทำงานด้วยกันนี่คือทำอะไรหมาย
บ้านด้วยกัน
ทำทำ
ถึงว่าใน
ทำ
เพลง
ทำงาน
เพลง
อ่าแต่ละไม่ไม่ใช่แค่เพลงนะก็คือทุกคือก็คือทุกอย่างที่ที่ผมทำอย่างเช่นสมมติเจอย่างเงี้ยเจแรปด้วย
ด้วยกันบ้างหรือว่า ทุกสาขาอาชีพ
อืม
อ่า
อยู่ในอัลบั้มท่าทองซาวอัลบั้มใหม่ก็มีเจอยู่เก้าเก้าเพลง
อ่าอ่าเห็นอยู่ อ่าอ่าเห็นอยู่
อ่าโอ้โห
แต่ว่าเจก็เป็นแอดมินไปด้วย
อ่า
อ่าคอยแบบว่าดูคุมเรื่องการตอบลูกค้าเรื่องเวลาผมทำ merch merchandise ขายอะไรเงี้ย
อ่
อ่าอ่า
เสื้อเจก็จะเป็นคนคอยดูเรื่องนี้ด้วย
า อ่าอ่าอ่า
เอาจริงๆป่ะไอโอเป็นคนที่น่ารักมากนะมันเป็นคนที่เอาเพื่อนมันมาหมดเลยนะเว้ย
อืม
ทุกคนนะเว้ยหมายถึงว่าคนไหนที่แบบว่าเคยรู้จักกันหิ้วกัน
หิวหิวกันมาหิวหิวกันมา
ที่พอพอจะช่วยกันได้ก็หิ้วกันไป
มาเออ มันมันเอามาหมดเลยให้มาอยู่ในทีมมันหมดเลย
เพราะผมเวลาทำงานผมชอบเอาคนที่แบบว่าสนิทใจมากกว่าแล้วเราคือไม่ต้องเป็นคนที่เก่งมากก็ได้แต่ว่าขอแค่เป็นผมคนที่ผมสนิทใจผมสามารถบิวเขาขึ้นมาได้เป็น
สนิทสนิทใจ
แล้วแล้วเวลาไปทัวร์ไปทัวร์เจไปด้วยปะ
สายแบบครีเอทีฟ ช่วงนี้เจก็เริ่มไปนะ
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยว เพราะปีนี้จะเป็นปีนี้ผมจะขายเป็นโชว์เดี่ยวเยอะแล้วก็เจก็จะไปเป็น
ก็ต้องไปแล้ว
hype man
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวมีเพลงในอัลบั้มใหม่ก็นั่นแหละเจก็ได้ร้องไปด้วยเลยช่วยกัน
เออ
ก็เหมือนว่าคนก็จะ
ลองเก้าเพลงครับคุณ
คนก็จะได้รู้จักมากขึ้น
ตอนนี้โอมีสต็อกอยู่กี่เพลงครับ
ที่ยังไม่ได้ปล่อยออกมาในอัลบั้มเหลืออีกสิบเจ็ดเพลงครับแต่
ที่ไม่ได้ปล่อย
คืออัลบั้มเนี้ยมันเพลงมันเยอะมากเลยอัลบั้มนี้กี่เพลง
แต่ว่า ใช่ สิบเก้าครับพี่
สิบเก้าแล้วมีที่เหลือแบบแต่งสต็อกทิ้งไว้ป่ะ
แล้วมีแบบเออแต่งแต่งเหลือๆที่ที่ไม่ได้ใช้อ่ะ
ที่ ที่แต่งเหลือๆก็น่าจะประมาณ
ที่ไม่ได้ใช้นะ
เกือบเกือบสิบ
มีเหลือพี่สองคนสักเพลงสองเพลงไหม ไม่ที่ถามคือจะมาล็อกนี้แหละ
ครับ
จะมาล็อกแบบคือแบบ
<laughs>
จะมาแล้วอ่ะเออ
ไม่มันมีช่วยเพื่อนแล้วก็ช่วยพี่กันบ้างจะเป็นไรไปเรา <laughs> แต่เห็นบอกตอนโชว์เดี๋ยวจะเริ่มแบบทำโชว์ใหม่แล้วถูกไหมตอนเพราะว่าตอนตอนนี้มันมีเป็นดีเจกับกอง
ก็ อ่าก็คือ
แต่อยากทำ full band ใช่ป่ะ
ทำเป็น full band ครับมีตอนเมื่อก่อนก่อนหน้านี้จะเล่นเป็นดีเจแล้วก็กลองแล้วก็กีตาร์แต่ตอนนี้เดี๋ยว
อ่า
อ่า
จะเพิ่มเบสกับคีย์บอร์ดเข้ามา
อ๋อเป็นวงเลย
อ่าเป็น full band อะไรงี้ต้องทำ
ใช่แล้วก็
arrangement ของเพลงใหม่ป่ะ
ทำครับพี่หลายเพลงอยู่
นิดหน่อยกระดกกระแดกกันไป
ใช่
อืม
จังหวัดอะไรคนเอาสุด
อืม
เป็นภาคเป็นโซนด้วยอ่ะโซนโซน
โซน
อืมผมว่า
ภาคไหน
ภาคใต้แน่เลย
ต้องอีสานป่ะ
น่าจะอีสานนะพี่คิด
อีสาน
เฮ้ย
ว่าบางทีไปเล่นกาชาติเนี่ยเอาจริงคือตีกันเอาเลยเอากันเลยอ่ะ
เออ
เอาเลย
ใส่กันเลย
มาเลยไอ้สัตว์
เออเออเออพวกกาชาติดูแบบเป็น
มีงานหนึ่งไปโยนระเบิด
เฮ้ย <laughs> โอ้ยเราไม่ตกใจเหรอวะ
ไม่แต่
งานกาชาติเป็นเรื่องปกตินะพี่
แม่งขึ้นมาเลย
อืม
why oh motherfucker ไอสัตว์ด่าแม่กูไอ้เหี้ยต่อยดิสัตว์ต่อยจุดเดือดมันต่ำจังวะเพิ่งจะ
<laughs>
intro เองไอสัตว์ยังไม่เข้าเนื้อคำแรกเลยพวกต่อยกันเลยไอ้เหี้ย แต่เคยไปเล่นงานไหนแล้วแบบพีคป่ะ
พี่พี่
อ๋อมีอยู่งานหนึ่งมีอยู่งานหนึ่งอันนี้พีคจัดแต่ว่าเนี่ยแหละงานกาชาตินี่แหละ
อ่ะ
อ่า
แล้วผมก็กำลังจะออกแล้วจะกลับแล้ว
อืมอืม
ซึ่งเวลางานกาชาดเนี่ยเขาจะแบบจะปล่อยคนมาออเลยเต็มข้างหลังเลยเวลาจะออกเอา
อ่า
อ่า
รถออกเงี้ย
อ่า
แล้วเราก็กำลังจะออกมากาดก็แหวกคนแหวกคน
เออเออเข้าใจ
มีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งมากลางหน้ารถเลยมาขวางเลยแล้วร้องไห้หนูอยากคุยกับพี่โอมมากเลย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่างเงี้ยผมก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะผมว่าเฮ้ยพี่ไปเรียกเขามาคุยเขาเป็นยังไง
เขาเป็นยังไง
เออเขาเป็นยังไงอ่ะเขาก็มาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยพี่โอมหนูชอบพี่หนูรักพี่มากเลยหนูเป็นซึมเศร้าพี่รับหนูเป็นลูกบุญธรรมได้ไหม
เขาเป็นยังไง ฮะฮะฮะ
หนูเป็นโรคซึมเศร้าผมว่าเฮ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะแบบ
พี่เศร้ากว่าเองเยอะนะใจเย็นนะ
<laughs> แต่ว่าเอ้ยพี่ก็พี่ไม่สามารถจะรับไปใครไปเป็นลูกบุญธรรมได้อะไรแบบนี้พี่คงดูแลเราไม่ได้หรอกพี่ไม่สามารถแต่ว่าแบบเออพี่เป็นกำลังใจให้นะถ้ามีโอกาสก็ไปหาหมอไปผม
ไอ้หนูเอ้ย
ไปรักษา
ก็ให้กำลังใจเขาไปแต่ว่าแบบเออก็ได้ทำได้แค่นั้นอ่ะใช่
เออเออ แค่นั้นแค่นั้น
แต่มึงก็ไม่ควรนะวิ่งมาขวางรถตู้อันตรายเหมือนกันนะอายุเท่าไหร่ประมาณนั้นสิบกว่า
เกิดอะไรขึ้น โอ้ประมาณแบบยี่สิบ
ฮะฮะฮะ
ต่างกันสามปีมึงจะเป็นลูกยังไง
อัลบั้มนี้ทำนานป่ะโอมสิบเก้าเพลงเนี่ย
อัลบั้มธาตุทองซาวประมาณสองปีครับพี่
สองปี
กลมๆประมาณสองปี
ก็นานอยู่นะ
ค่อยๆทำ
ก็ถือว่าถือว่านานนะเพราะว่าก็ช่วงช่วงก่อนหน้าที่จะกลับมาปล่อยเพลงนี่ก็ไม่ได้ปล่อยเพลงเกือบปีปีหนึ่งอ่ะ
สองปีก็ก็นานอยู่
โอ้โหสองปีสิบเก้าเพลงก็ก็ตกปีละสิบเพลงประมาณนั้นเขียนไปเรื่อยๆ
อืมประมาณพี่ใช่อัลบั้มเนี้ยเซตหัวข้อขึ้นมาว่าธาตุทองซาวแล้วผมก็คิดว่าเนื้อหาทุกอย่างในอัลบั้มเนี้ย
อืม
อ่า
มันต้องเกี่ยวกับธาตุทองสมัยที่ผมเรียนอยู่ที่ธาตุทอง
อืม
แล้วคืออะไรอะไรคือคำจำกัดความของท่าทองวะในมุมของมึง
เท่านั้น ธาตุทองก็คือโรงเรียนที่ผมโตมาแล้วมันก็คือชีวิตผมในวัยหนึ่งที่แบบที่ผมเติบโตมาได้ด้วยจุดนั้น
ชีวิตวัยรุ่นอย่างเงี้ย อ่าอ่าอ่า
มีสังคมมีเพื่อนรู้จักความรักรู้จัก
ความรักก็ puppy love
เพื่อนรู้จักคำว่าเพื่อนรู้จักคำว่ารักเพื่อนทุกอย่างแทบในชีวิตมันเกิดมาจากวัดธาตุทองแล้ว
อ่า เพลงเพลงแรกที่เขียนของท่าทองเพลงอะไรวะมันเหมือนมันต้องมีเพลงตั้งสารตั้งต้นอ่ะสารตั้งต้นครับ
เจจำได้ปะ น่าจะเป็นเพลงไอ้จอร์ดมั้ง คุ้นๆว่าแบบไอเดียที่ผมเริ่มทำอัลบั้มนี้เหมือนตอนนั้นผมเพิ่งเอาเจเข้ามาทำงาน
อืม
อ่า
แบบห่างหายจากเจแบบไม่ได้อยู่แก๊งด้วยกันแบบสักพักเลยแบบ
อืม
สิบ
ต่าง
อืมอืม
ปีป่ะ
คนแยกย้ายกันออกไปหลังจากจบม
อืม
หกอะไรเงี้ยเออได้กลับมาแรปด้วยกันอีกทีเราก็เลยคิดว่าเออไหนๆเราได้แรปด้วยกันเราควรทำอะไรอัลบั้มด้วยกันกับเพื่อนเรามันก็ควรจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมัยก่อนเพราะเราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะ
อืม อืม
แล้วตอนนี้เราปล่อยปล่อยไปกี่เพลงละ
ปล่อยไปสองเพลงครับพี่ในอัลบั้มจะ Very Very Small แล้วก็ I Just Wanna Be Free
ฟรีไอไอจอร์นนี่คือใครวะคือ
ก็เป็นเพื่อนตั้งแต่ม หนึ่งเลยพี่อยู่ห้องเดียวกันมา
ทำไมถึงจดจำคนนี้เป็นพิเศษ
เออมีเรื่องมีเรื่อง
ไอ้จอนมันเป็นเป็นคนกวนกวนตีนนะมันเป็นคนกวนตีนนะคือมันเป็นเด็กคลองเตยเนี่ยทำให้ผมจำมันได้ดีเลยเพราะว่ามันเป็นคนหากัญชาให้ผมดูคนแรก แล้วเวลาเราจะดูดกัญชาเราก็ต้อง
เลยจำได้เลย
โหยจอร์จ
ไปบอกมัน
ไอบอส
สัตว์
เออ
เราก็จะต้องรวมตังค์กันมาให้ไอ้จอนเนี่ย
อ่า
ไอ้จอนก็จะซิ่งกลับคลองเตยไป
แล้ว
อ่าอ่าอ่า
หาหางกระรอกวะ
ของผมน่าจะอัดแท่งล้วนๆเลยพี่สมัยก่อน
สมัยก่อนคือหางหางกระรอกคือดีแล้วใช่ไหม
ดีครับดีมันคือจะ
คือโอ้โห
ดีมากแต่นี้ของเรานี่แบบมา
ดีนะ คือนะคือตั้งแต่นั่งมาเนี่ยไอเจยังไม่พูดสักคำเลยนะแต่พอพูดห่างกระลอกไอสัตว์โอ้โหคำอธิบายมันพี่มันเป็นมันเป็นแท่งเลยพี่มันมาอย่างนี้ดีดีเลยพี่ห่างกระลอกคือดีเลย
ถ้าหางกระรอกนั่นคือดีดีดีแล้วพี่
คือดีเลย
มาเลยมาเลย
confirm เลยพี่ confirm confirm
มาอีกมาศาสตร์นี้ครับ
แล้วอัลบั้มปล่อยวันที่อะไหรครับ
ยี่สิบห้าเอ้ยยี่ห้าใช่ยี่ห้ามกรา
อ่า ยี่ห้านี่คือปล่อยทั้งทั้งสิบเก้าเพลง
ทั้งอัลบั้ม ใช่ครับพี่
แล้วก็คอนแล้วก็คอนเสิร์ตด้วยป่ะ
แล้วเอ็มวีล่ะ
อ่าคอนเสิร์ตจะมายี่สิบห้ากุมภา
ยี่ห้ากุมภา
โอ้เหรอคอนเสิร์ตใหญ่เหรอ
อ๋อ
อ่า
คอนเสิร์ตอัลบั้มเหรอ
ใช่ครับพี่อันนี้เป็นคอนเสิร์ตใหญ่เลยคือรวมทุกเพลงเลยทั้งอัลบั้มใหม่อัลบั้มเก่า
ใช่
เยี่ย
อ่ามีชื่อคอนเสิร์ตไหม
เสียงจากเด็กวัดครับผม Sound from เด็กวัดนะฮะ
เย่ เย่ด
ที่ไหนที่ไหน
<laughs>
าว
ที่ไหน
จัดที่ เจ เจ มอครับผม
โอ้ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดแขกรับเชิญยังไม่อะไรเลยใช่ป่ะ
ยังครับพี่แต่ว่าเป็นคนที่เคย
กี่รอบครับ
feat เพลงกับผมเนี่ยแหละครับพี่คือคอนเสิร์ตเนี้ยมันเล่าเรื่อง evolution ของผมทั้งหมดตั้งแต่แบบยังโอม
อืมอืม
อ่า
เริ่มต้นมา
Day Day One อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มันคือเล่าตั้งแต่เพลงแรกๆไล่มาจนแบบอัลบั้มหนึ่งอัลบั้มสอง
อืม อืม
อืม
จนแบบให้เห็น evolution ของยังโอมอะไรเงี้ยน่าจะพอเดากันได้แหละคนที่เป็นแฟนคลับนะ
เออ
นี่กี่รอบครับโอมรอบเดียว
รอบรอบเดียวครับพี่
แต่เพราะว่ารอบเดียวลดกว่านะมันแบบมัน impact กว่าอืม
รอบเดียวยังขายไม่หมดเลยครับเนี่ย
นี่ขายแล้วเหรอเริ่มเริ่มขายยัง
ไปเลยครับ ขายแล้วขายแล้ว
เอ้ยเอาดิเอาดิซื้อ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ขายมาสักพักแล้วเราก็ไปซื้อที่เดอะคอนเสิร์ตได้เลยครับ
ที่ไหน อันนี้คือกะว่าจะใช้เซต full band เลยป่ะแล้วก็เข้าแบบใช้เอา full band เล่นเล่นอีเวนต์ยาวเลยป่ะ
โอ้น่าจะ super band เลยพี่
แย่
เย้ซูเปอร์ band เลยเหรอ
เพราะว่าเพราะว่า
ดาว
มัน arrange ทุกเพลงมัน
big band
arrange ใหม่หมดเฉพาะคอนเสิร์ตนี้เลย
มีมีเพลงไหนในอัลบั้มที่แนะนำอยากให้ฟังไหม
มีชื่อชื่อเพลงว่าท่าทองสาวคือแต่ละเพลงมันส่วนใหญ่มันจะเป็นแนวเพลงฮิปฮอปหมดเลย
อ่า
แต่ว่าเพลงท่าทองซาวเนี่ยมันไม่ใช่เพลงฮิปฮอปมันเป็นแนวเพลงที่คนไทยชอบเป็นแนวเพลงที่แบบ
ลูกทุ่งเหรอ
ผมโตมากับมันสมัยสมัยเรียนเพื่อนก็จะฟังแบบนี้กัน
โจ๊ะเหรอ โอ้ยถ้าฟังแบบนี้กัน
แต่ผมแรปลงไปบน beat แบบนั้น
เยดอ
กูว่าแล้วรถบัม
แบบ
เยดอ
ชอบ
เจอสงกรานต์แน่นอน
เออเจอเลย
<laughs> ได้ว่ะ
โอ้ยชอบอ่ะ
นี่เจแล้ว
โอ้ยเสียงเขาอะ แวนมากมาก
ไอ้เหี้ยตอนแรกนึกว่าจะทำเป็นกิมมิกนะไอ้เหี้ยนี่คือเพลงแบบ full track เลยอ่ะ
เพลงเลย
ต้องเอาไปเล่นให้ Rolling Loud ให้ได้
โอ้เนี่ยเนี่ย
<laughs>
คาร์ดิบีงงเลยคาร์ดิบีเอาไปใช้เลยสรุป
แล้ว แล้วเราจะจ้างคนมาเต้นหน้าห้างบนเวที
<laughs> ม้วนเสือม้วน
เป็นแบบใส่
ให้ฝรั่งแม่งรู้ไปเลย
เสือ
ใส่แบบชุดแบบสีสีเอาลูกทุ่งไปเลย
กระเด้าโชว์แม่งเลย
เอ้ยดีอ่ะว่าแล้วเชียร์มันต้องเป็นเพลงแบบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็คือผมแบบพยายามจะสะท้อนออกมาว่าคำว่าท่าทองซาวเนี่ยคือแบบซาวของเด็กท่าทองเนี่ยมันก็
ดีดี
feel เนี้ยแหละมันก็เด็กแบบบ้านๆเต้นกันนะ
เออ
เอาจริงในยุคเราเจออะไรอย่างนี้นะโหสับ
ใช่
โอ้โห
จะเท่มาจากไหนก็สับหมดอ่ะ
เออ
จริง
เวลาผมได้ยินเพลงแบบเนี้ยผมก็นั่งเคยสงสัยกับตัวเองมานานว่าแบบทำไมเราแรปเข้าไปกับ beat แบบนี้แบบเฟี้ยวๆไม่ได้เหรอเออว่า
อ่า
เออ
แรปให้มันเท่ๆอ่ะ
เออ
คือจริงๆแล้วอ่ะบางคนเขาไม่ชอบเพลงแบบนี้แต่ว่า
อืม
เข เอาจริงๆแล้วเพลงแบบนี้มันอยู่ในสายเลือดนะ
จริง
สำหรับผมอะ
เออ ได้ยินปุ๊บ
แต่ว่า
ปากบอกปากบอ
เต้นอ่ะ
ถึงผม
กว่าไม่แต่ก็เสือกเต้น
ถึงผมจะชอบฮิปฮอปขนาดไหนแต่พอเพลงแบบนี้มาผมก็ผมก็โยกกระจุยอะ
อ่ะจริง ขึ้นก็เต้น
ก็เอาอยู่ดี
เออ
ใช่
จริงจริง
ผมอยากเอาสองอย่างนี้มา combine ด้วยกันไอการแรปแบบเฟี้ยวๆเนี่ย
เออ
อืม
อ่า
กับไอเพลงที่ผมเต้นๆเนี่ย
อ่าให้มันเป็น
ทำไมมันจะมา combine กันไม่ได้
อืม
ให้มันแบบว่ากลมกล่อมให้ได้ว่าแบบเอ้ยเราคนที่ชอบฟังแรปก็สามารถฟังแรปมันก็มีเนื้อหาชีวิตเกี่ยวกับการสู้
อ่า อ่า
อืม
ชีวิตเราลุยมาเราโตมาจากไหนอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แต่ในขณะเดียวกันคุณไม่ต้องฟังเรื่องชีวิตก็ได้คุณจะเต้นอย่างเดียวก็ได้ผม
เหมือนดนตรีมันไม่มีขอบเขตอยู่แล้วอะ
ใช่
ใช่
เอาจริงๆแล้วอะ
ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันเป็นสิ่งที่ผมอยากเห็นภาพมานานแล้ว
เฮ้ยอยากฟัง very very small
อุ้ย I love very very small สุดๆ เอ็ม วี มันขึ้นมันจะมีเสียงแบบเสียงกระดิ่งเสียงเฮียอะไรสักอย่างอ่ะแล้วเสร็จแล้วมันค่อยเป็นเพลงขึ้นอ่ะมันเหมือนแบบทำอะไรเราทำอะไรกันอยู่แล้วพอเพลงมันขึ้นปุ๊บไอโอมมันร้องปุ๊บคือเต้นเลย
อืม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 
<laughs>
เป็นเหมือนแบบมนต์อ่ะ
ใจจอยใจจอย
มันคือ ไอเสียง
จอย
เออ
ขึ้นไอเสียงขึ้นมันเป็นเสียงออดโรงเรียนนะพี่เวลาแบบว่าพักพักพักเที่ยงหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
ออดโรงเรียนหรือเสียงอะไรสักอย่าง เออ
เปลี่ยนคาบเปลี่ยนคาบ
อ่าเปลี่ยนค่า
อ่ะ
แต่ เอ็ม วี สวยนะวันนั้นเพิ่งชมโอมไปเรื่องอันที่โอมทำ live session นะที่ไปถ่ายตรง
อ่า
อ๋อดี
ตรงสะพานพระรามแปดใช่ไหมตรงตรงแบบตรงริม
ใช่ ใช่ครับพี่
เออ
น้ำโอ้โหสวยมึงเห็นยังโหแบบ
โคตรดี โคตรดี
ไอ้เหี้ย production ดีสัตว์
อืมเหนื่อยมากพี่นั้น
ดีมากเฟี้ยวเลยอ่ะ
แต่สนุกสนุก
เอาจริงนะพอลงสระเอสแล้วใจไม่ดีเลย
<laughs>
มันจะมันจะต้องมันมีคำหนึ่งมันรู้สึกว่ามันจะต้องลงว่าเพราะเธอนั้นมันได้
อืม
มันมันต้องไป มันลงสระเอสอ่ะ
ทักเซบอกคุณสวัสดีเห็นคุณออนไลน์กันนานนี้ What's up ไหมคุณละสตรี I've been missing you all day lately
ตอนที่ทำอัลบั้มเนี้ยวางเรียงเพลงเนี้ยต้องฟังทุกวันเลยดิ
ก็
ฟังตลอดเลยดิ
ก็จริงๆผมจะเรียงเพลงเขียนไปด้วยเรียงไปด้วยนะพี่
อ๋อ
ผมเนี่ยฟังอัลบั้มตัวเองจบไปประมาณแล้วหน้าสิบรอบแล้วแหละอัลบั้มผมทั้งหมดมันประมาณชั่วโมงสิบนาที
อืม
ถ้าฟังสิบเก้าเพลงอ่ะพี่จริงๆมันต้องฟังเรียงด้วยนะถ้าเกิดจะฟังอัลบั้มผมไม่ถูกต้องคือต้องฟังตั้งแต่เพลงแรกเพราะว่าดนตรีมันเชื่อมกันเลยพี่
อ๋อเหรอ
ถ้าเราฟังเพลงหนึ่งเข้าเพลงสองมันจะไม่มีขาดช่วงเลยแล้วผมมันจะวู
วู้ไปเลยไหลก็คือ
เข้าต่อใช่คือสามารถฟังตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเก้า
ก็คือเหมือนฟังใน YouTube ก็
ก็คือไหล
แบบไหลไปได้เลย
กด playlist ได้เลย
ใช่พี่
ชื่อเพลงว่า
เอาเพลงใหม่เลยดีกว่าพี่
ชื่อเพลงว่า
เออเพลงใหม่ไป
เนี่ย
ผมอยากให้พี่ฟังเพลงใหม่อ่าเพลงนี้แล้วกันชื่อเพลงว่าธาตุทองเอกมัยพี่ผมว่าไม่ค่อยเคยเห็นคนไทยทำแนวเพลงนี้เท่าไหร่เพราะอัลบั้มนี้ผมพยายามเอาฮิปฮอปหลายๆแนวที่แบบหลายๆแขนงมาใส่ไว้ใช่
เลย หลายๆมูดมาใส่ใช่ปะ
ใช่พี่เพราะฮิปฮอปมันมีหลายแบบมาก สวัสดีครับอาจารย์สมสมัย อาจารย์ดีไม่มาหรอครับวันนี้
ไม่มาถ้ามาไม่เห็นแล้ว
อันนี้เสียงใครนี่เสียงใคร
เสียงไอเจ
<laughs>
ถ้าที่ผมเขาเรียกว่า
ดับเหรอ
ยู เค Garage พี่
อ๋อกระดาษเออเพราะว่าทำไมมันคุ้น เหมือนคุยเรียนอยู่เลยเพราะว่าพวกกระดาษอย่างเงี้ย drum and bass ช่วงนั้นมันก็เป็นยุคเนี้ย
จริงๆนี้ก็มีมีความ วาย ทู เค นะ
อืม
ใช่
แต่ก็ดีนะหมายถึงว่ามันมี sound อย่างอื่นบ้างที่แบบไม่ได้คุ้นหูบ้างอ่ะ
ใช่ มันไม่น่าเบื่อ
ใช่ไม่งั้นมันน่าเบื่อจริงอ่ะ
อืม ใช่ผมเป็นคนขี้เบื่อมากผมฟังเพลงแบบว่าทุกแนวอะบนโลกเนี่ยผมพยายามจะฟังให้ครบทุกแนวเลย
อืม
แล้วผมก็ชอบกับทุกแนวเลยเรามองเห็นเสน่ห์ในแต่ละแนวแนวแนว
เขียนเองทุกเพลงไหม
ทุกเพลงครับพี่
โอ้
ทุกคำที่ผมร้องออกไปคือมาจากสิ่งที่ผมเขียนหมดเลยอย่างเจอย่างเงี้ยเจก็เขียนเองนะทุกคนเขียนเองหมดท่อนใครคนนั้นก็เขียนเอง
รู้ เรามีไหมแต่งแรปอะไรเงี้ย
ไม่อยากเข้าไปในวงการเดี๋ยวมันสั่นสะเทือนเลย
โอ้โห
<laughs>
โทษทีว่ะ
ให้ให้โอมคิดชื่อให้พี่โอ๊ต
อะไร
เอ
มาอีก
เย็นดอ
เคเอ
งั้นกูไปอยู่แบบแก๊งมึง
แล้ว มาอีกแล้ว
ไปอยู่แก๊งมึง
อยู่แกงมึงอยู่แกงมึง
อ๋อ เขาไปแล้วมาเขาก็ให้ตั้งชื่อนะ
เอาจริงเหรอชื่ออะไรอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่ได้ก็ส่งพี่โอตั้งยางกระเม็ดให้พี่อาร์ตไปไง
เอ่ออยากกะละเมน
ใช่ไหม
<laughs> ให้โอมตั้งชื่อให้พิทให้พลอยด้วยดีกว่าโห
เย็ดดอ
โอ้ชื่อแรปเปอร์พี่
จะเอาเอเคเอเลยเหรอ
ยังพิษเข้าพิษพิษสุราเรื้อรังได้ละ
เขา โอ้ย
โอ้ย
เอ เค เอ พิษสุราเรื้อรัง
โอ้โห
โอ้ยไม่ค่อยสุขภาพดีเลยอะ
เออ
รีดพิษ
เหมือนจะล่วงอ่ะอุ้ย
โดนงูฉกไงโดนงูฉก
ลีดพิษ
รีด
ลีดพิษ
เอเค
พิษเหรอ
เอ รีดพิษแต่แต่เขียนเป็นรีดรีดพิษ
รีด
เอ้า
รีดพิษ
เย้
ไอ้เหี้ยโดนงูกัดมา
อย่างเงี้ยแล้วพลอยแล้วพลอยแล้วพลอยอ่ะ
เป็น เป็นเพื่อนโจโฉ
แล้วพลอยอ่ะพลอยอ่ะ
พลอยอ่ะพลอยอ่ะแป๊บนึงมันไม่ใช่เหรอ
อืม
ไม่ไม่ใช่กูนะ
<laughs> พี่ออยพี่โอ๊ตอีกแล้ว
ล็อกแม่ล็อกล็อกเมื่อกี้ไม่ใช่กูเลย
อะไรอ
นี่ดีกว่าพี่พลอยผมได้แล้ว
อะไร
ไอ้
พลอยหอพัง
เฮ้ย
เยดอ
อยู่ไม่ได้ไปอยู่หอไหนไม่ได้นะ
อ่ากูว่า
อยู่เพราะอยู่หอที่อยู่หอไหนก็ไม่ได้เพราะพังหมด
หอพัง
เยโดฮอพัง
หอพังหมด
พลอย backstage ดีกว่าป่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
แปลก
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดผิด
โอ้ย
เอ เค เอ พลอยคือฟอนโร
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ เอ เค all area เอ็น
อย่านะ
ๆใจเย็นใจเย็น
ออเอเรียเลยเหรอพี่
Very
เอาใจเย็น
โอ้
very small
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ไม่เห็นหนอน
นี่เลย
เฮ้ยพี่
แล้วแบบ
เฮ้ยใจเย็นโอ้โอ้
พี่อ๋อ
โอ้ไม่เห็นหนอน
เพราะเธอเป็นคนหน้า ฉันเลยต้องยำคนเทสเนี่ย
เฮ้ย
มึงกูโดนทุกเทปเลยอ่ะ
สุดใจ
เอาเอาฝากคอนเสิร์ตทีนึงฝากคอนเสิร์ตหน่อย
เขาเจอหน่อยเออ
ได้ครับก็ฝากด้วยนะครับคอนเสิร์ตแรกในชีวิตผมนะเสียงจากเด็กวัดนะครับ
ครับ
Sound from เด็กวัดนะจัดเต็มแน่นอนแสงสีอลังการนะเห็น Evolution ของยังโอมตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงทุกวันนี้นะเครื่องดนตรีจัดเต็มมาเล่นกันมาใหม่นะทีมงานคุณภาพ
เยี่ยม
Director นะพี่เฟยเฟย Music Director เรานี่ก็จัดมาแบบ
โอ้
Gamer Weather แล้วก็ทีม Mad Dog ด้วยโอ้โหบอกได้เลยนะครับว่าไปซื้อบัตรกันเถอะ หนึ่งพันสองร้อย บาท
ซื้อที่ไหนครับ
แต่เจอกันครับที่เดอะคอนเสิร์ตนะครับไปซื้อกันนะครับ
โอเค
เจ เจ Mall
โชว์
ตอนนี้อัลบั้มวางแล้ว
แน่นอน
ใจ
ด้วย
อัลบั้มก็ปล่อยไปแล้วด้วยนะครับธาตุทองซาวฝากด้วยนะครับทุกสตรีมมิ่งแล้วไปหาฟังกันได้นะครับผม
ภูมิใจอะภูมิใจในตัวโอม